อ่ะโอเคนะทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปชมในส่วนของคลิปการแนะนำ map Anime Clicker Simulator กันเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาแจกโค้ดกันก่อนเลยนะสำหรับเกมนี้ เราเนี่ยจะมาทำการแจกโค้ดทั้งหมดที่สามารถใช้งานได้อยู่ในตอนนี้นะคะอ่ะโอเค กดร่วมรับ Twitter ตรงนี้เข้ามาเลย ก็สามารถไปกดติดตามทาง Twitter is noahu แล้วก็ spreaden ได้ที่ Twitter เลยเนาะเพื่อรับโค้ดเพิ่มเติมอ่ะโอเคสำหรับในส่วนของโค้ดแรกเลยเนี่ยก็จะเป็น release เลยนะคะ กดเคลมเข้าไปเลย ก็จะได้มาในส่วนของการเพิ่มเยนฟรีเยนเข้ามานั่นเองนะคะ ในส่วนของโค้ดนี้นั่นเองนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของโค้ดแรกก่อนเนาะโอเคนะคะ โค้ดเมื่อกี้เนี่ยก็คือ release จะได้มาเงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน เยนเนาะต่อมาจะเป็นโค้ดนี้เลย Monster เยนนั่นเองนะสำหรับในส่วนของโค้ดนี้เนี่ยเราจะได้มาเป็นคูณสองเงินเยน boost เป็นจำนวน สิบ นาทีนั่นเองนะเดี๋ยวใส่ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะอ่านี่เดี๋ยวเรากดเคลมเข้าไปเลย นี่จะเป็นการคูณสองเงินเยนนะคะ ก็สามารถมาใส่กันได้เลยเนาะอ่ะโอเคทุกคนโค้ดต่อไปก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะคะ Super Clicks นั่นเองสำหรับในส่วนของโค้ดนี้เนี่ยก็จะเป็นการคูณสองคลิกนะคะ เป็นจำนวน สิบ นาทีนั่นเองกดเคลมเข้าไปเลยเนาะนี่อ่ะโค้ด redeem เรียบร้อยแล้ว ต่อมาจะเป็นโค้ดที่คูณสองค่าความโชคดีนั่นเองเป็นจำนวน สิบ นาทีนะคะ นั่นก็คือโค้ดนี้ Lucky Like Go นั่นเองสำหรับโค้ดนี้เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยอ่ะโอเค เรียบร้อยนะ อย่าลืมเข้ามาใส่กันเยอะๆด้วย ต่อมาจะเป็น Click Boost นั่นเองนะคะ เป็นโค้ดที่คูณ สอง คลิกเนาะ เป็นจำนวน ห้า นาที โค้ดนี้เลยนะคะ ใส่ตามเราไปเลยเนาะ กด Click Boost อ่าเรียบร้อย แล้วก็โค้ดอีก สาม โค้ดที่เหลือเลยเนี่ย ก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะคะ นี่ชึบ อ่ะ Spreading Carpet นั่นเองเนาะ โค้ดนี้เนี่ยก็จะเป็นการคูณสองเงินเยนเป็นจำนวน ห้า นาทีนั่นเอง กดเคลมไปเลย กดเคลมกันรัวๆเลยนะคะ แล้วก็โค้ดรองสุดท้ายจะเป็น Like Yen Boost เนาะ เป็นการคูณสองจำนวนเงินเยน เป็นจำนวน สิบ นาทีอีกเช่นกัน โอ้โห คูณเงินเยนกันยาวๆเลยเนาะ อ่ะ กดเคลม เรียบร้อย แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น clicking power คูณสองคลิก เป็นจำนวน ห้า นาทีนั่นเอง อ่ะ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์โค้ดเนี่ยไปที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ สามารถคัดลอกไปใส่กันได้เลยเนาะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวกดเคลมไปเลย อุ้ย เอาใหม่นะคะชึบ อ่ะ ลบตรงนี้ก่อน อ่ะ โอเค กดเคลม เรียบร้อยฮะ สามารถใส่กันได้นั่นเอง แล้วก็โค้ดใหม่เนี่ยที่อยู่ตรงทางด้านหน้าตัวเกมก็ได้ทำการบอกเอาไว้แล้วเนาะ อย่าลืมเข้ามาใส่กันเยอะๆด้วยนะคะ ก่อนที่โค้ดเหล่านี้เนี่ยจะหมดอายุไปนะคุณผู้ชม อืม อ่ะ โอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพามาแนะนำในส่วนของแบบนี้เลยละกันว่าวิธีการเล่นแล้วก็ระบบต่างๆ เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะคุณผู้ชม อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้เรามาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Clicker Simulator นั่นเอง เออสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
นะคะอันนี้อันนี้
อ่ะใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปอ่ะตอนนี้เนี่ยก็คือมันขึ้นได้เป็น tutorial เนาะเพราะว่าอ่ะทางเกมเนี่ยจะสอนในส่วนของวิธีการเล่นเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะวิธีการเล่นเล่นยังไงต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยได้มาเล่นแบบนี้แล้วคนคนเล่นเนี่ยเล่นเยอะมากๆเลย เห็นมาได้สักพักแล้วก็คืออ่ะลองมาเล่นให้ดูนะคะคุณผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยจะสนุกแล้วก็ระบบเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนั่นเองเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองดูในส่วนของระบบ tutorial ก่อนเลยนะคะ ขั้นแรกมาก็ให้ทำการกดคลิกตรงนี้นะคุณผู้ชม ต้องทำการคลิก หกสิบ ครั้ง คือแบบนี้เนี่ยมันให้อารมณ์คล้ายๆกับ Anime Tappers นะสำหรับใครที่ได้ติดตามเกี่ยวกับเกมนั้นที่เราเคยได้ลงคลิปไปเนาะ อืม อ่ะโอเค หกสิบ ครั้งยัง โอเค เสร็จแล้วก็ให้ทำการกด Rebirth ตรงนี้เพื่อที่จะได้รับจำนวนคลิกเพิ่มขึ้น อ๋อ โอเค คล้ายๆกันเลยฮะหนึ่ง Rebirth จะได้ หกสิบ คลิก โอเค Rebirth ไป หนึ่ง ครั้ง Open Stars to get Companions นั่นเองนะ ให้เราเนี่ยทำการเปิดดาวเพื่อที่จะได้รับในส่วนของ Companions เหรอ อืม ไอ้เจ้าดาวอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เหรอ นี่ไง ดาวเนี่ยก็จะแบบเป็นการสุ่มในส่วนของตัวละครนะคะคุณผู้ชม อันนี้ใช้ Robux ในการสุ่ม โอเค โอเค เดี๋ยวเราลองดูซิ Dragon Star ฟรีใช่ไหมเดี๋ยวดูซิมีตัวอะไรบ้าง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามีตัวอะไรในตู้นี้เนาะ มีกด Q เป็นการ Auto Open กด E เป็นการเปิด แล้วก็ Triple Open เลย เปิด สาม ครั้ง เดี๋ยวเราลองเปิดครั้งแรกดูเนาะ ได้มาเป็นโลคูนั่นเองหน้าตาคือแบบ อันนี้มากเลย ได้มา โอ้โหเป็นแบบ common เลยเนี่ย หลังจากนั้นก็ให้ทำการ Equip Companion หรือว่าใช้ในส่วนของตัวละครที่เราได้มาเพื่อที่เพิ่มจำนวนในการคลิกนั่นเอง อ่ะทำการเลือกไอ้เจ้าตัวนี้แล้วก็กด Equip เนาะ นี่เรียบร้อย Purchase Upgrades at the Upgrade Shop for year นะคะ ให้เราเนี่ยไปทำการที่ตรง Upgrade Shop เพื่อที่ทำการอัปเกรดเพิ่มขึ้นเนาะ ขอให้สนุก อันนี้ก็คือจบในส่วนของอันนี้แล้วนะคะ เออ อ่ะ โอเค อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตรงโซนที่เอาไว้อัปเกรดหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นระบบใหม่นะคะ เพราะว่าตรงเกมนี้ก็คือเหมือนมีการเพิ่มระบบใหม่เข้ามา นั่นก็คือระบบ crafting ด้วยในส่วนของระบบ crafting เนี่ยก็จะสามารถทำเป็นอะไรได้เอ่ย Combine Companions for Shiny นั่นเอง เหมือนจะนำในส่วนของตัวละครเนี่ยมาทำเป็นอันนี้เหรอ อืม โอเค มันก็คล้ายๆกับอ่า Pet Simulator ที่เหมือนจะเอาเป็นตัวที่ระดับเป็น Gold ทำการ craft เป็น Shiny อะไรประมาณนี้นะคะ Combine เป็น Secret ได้ด้วย craft ตรงนี้เลย อืม อ่ะโอเค โอเค โอเค มาเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่ามีอะไรอีก Shiny Crafting อันนี้ดูแล้วกด W เนี่ย กดรอบเดียวนะคะ เป็นการวิ่งเนาะ Auto Click ต้องใช้ Robux แน่เลย จริงด้วย ร้อยเจ็ดสิบสี่ Robux โอเค อารมณ์เนี่ยคือคล้ายๆกับอ่าในส่วนของ Anime Tappers เลยไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าผู้สร้างในคนเดียวกันหรือเปล่า <laughs> อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าทำอะไรต่อนอกจากการคลิกนะฮะ คลิกเนี่ยน่าจะคลิกได้เรื่อยๆ คลิกไปแบบคลิกได้เรื่อยๆเลย Daily Rewards มีในส่วนของ Chest รับได้ทุกวัน โอเค ได้มาเป็นคูณหนึ่งคลิกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกลุ่ม Rewards ก็สามารถเข้าไปจอยกลุ่มของทางเกมเขาได้เนาะ New Code add อันนี้จะเป็นโค้ดนะคะ โอเค ไหนดูซิมีอะไรอีก บรรยากาศเนี่ยถือว่าแบบสดใสมากๆ แล้วก็คือเพลงนี่คือแบบอันนี้มากๆเลย อ๋อ อันนี้คือที่อัปเกรด เฮ้ย มีพลังอันนี้ด้วย เวลาเรากดคลิกสูงสุดนะคะ ก็จะมีแสงออร่าคล้ายๆกับอันนี้เลย นี่กดคลิกพลังซุปเปอร์ไซย่านี่ กดคลิกไปนะฮะ เรียบร้อย spammer อ่ะ กดคลิกไปอีก เหลืออีกเวลาประมาณ สามสิบ กว่าวินะคะ ถึงมันจะหายไปนะฮะ น่าจะได้การคูณคลิกเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ชึบ คลิก คลิก วิเคตเออ เร็วๆ แสงเหลืองแล้วฮะจังหวะนี้ โห นี่คือกดคลิกแบบปวดนิ้วมากๆเลยนะคะจังหวะนี้เนาะ อ่ะ มีอีกให้กดคลิกไหม Unstoppable อีกสิบกว่าวิเท่านั้น กดคลิกก่อน เออ คลิกไปยาวๆฮะจังหวะนี้คุณผู้ชม อืม กดคลิก แสงเขียวแล้ว สามวิ สองวิ หนึ่งวิ ไม่ทันนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาตรงโซนอัปเกรดดูว่ามีอะไรให้เราอันนี้มั่ง เราสามารถอัปเกรดได้ อ่า ก็จะมีการวิ่งเร็วขึ้น rebirth มากขึ้น ในส่วนของการเปิดไข่เนี่ย หรือว่าเปิดดาวเนี่ยเร็วขึ้นเนาะ ที่เก็บเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ โอกาสติด critical chance เนาะ โอเค แล้วก็เงินเยนเพิ่มขึ้น อันนี้เนี่ยน่าจะจำเป็น แต่ run speed เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราเอาเป็นค่าเงินเยนก่อน ได้ไหมอ๋ออ๋อลืมไปสิ เราต้องอันนี้ก่อน เออ เราต้อง rebirth ก่อน อันนี้เจ้าคลิกเนี่ยเอาไปทำเป็น rebirth นะคะคุณผู้ชม เออ แล้วก็ไอ้เจ้าตรง rebirth เนี่ย มันสามารถเอาไปสุ่มดาวได้หรือเปล่า หรือว่ามันต้องใช้เงิน ขออนุญาตดูแป๊บนึงนะคะ อ่ะ โอเค มันต้องใช้ในส่วนของไอ้เจ้าตัวคลิกเป็นการสุ่มไข่นั่นเอง ในส่วนของการที่ใช้ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะสามารถสวมใส่ได้เป็นจำนวน สี่ ตัว โอเค โอเค แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอ rebirth ก่อนฮะ สิบห้า rebirth เหรอ อืม ใช้ หนึ่งจุดแปด คลิกนะคะ แต่ว่าอีกนิดเดียวมันจะ สามเค แล้วอะงั้นเดี๋ยวขอคลิกให้มันแบบ สามเค เลยละกันเนาะ เดี๋ยวดูซิจังหวะนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนนี้บ้างดีกว่า จะเป็น Worlds นะคะคุณผู้ชม World เนี่ยมีกี่ World บ้างเอ่ย มี Pirate Dogs นะคะ โอ้โห จำนวนคลิกที่ใช้นี่คือเยอะมากๆ โอเค rebirth ได้แล้วฮะ เดี๋ยวเรา rebirth ยี่สิบห้า rebirth เลย เรียบร้อย มีเงินอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม โอเคฮะ โอ้โห ไปไกลมากเลยนะคะจังหวะนี้ โอเค ในส่วนของระบบเนี่ยก็คล้ายๆกับ Anime Tappers เลย ตรงทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็ให้ดูแล้วนะคะ เป็นในส่วนของ storage เนาะ อืม โอเค ประมาณนี้ ต่อมาที่เป็นร้านค้าเนี่ยจะเป็นขายพวก Game Pass เนาะ การ boost ในส่วนของค่าเงินเยนแล้วก็ค่าคลิก แล้วก็เงินเยนก็สามารถซื้อได้ด้วย Robux เช่นกัน การตั้งค่าจะมีปุ่มปิดเสียงนะคะ ปิดพวกเสียงเอฟเฟกต์เนาะ Rich Graphics อืม โอเค ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ rebirth นะคะ preference ตรงนี้ก็ปรับได้ด้วย นี่แต่ว่าต้องใช้ในส่วนของ Robux ในการปลดล็อกเนาะ ส่วนกราฟตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่า stats นะคะคุณผู้ชมตรงนี้เลยเนาะ สามารถดูได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ index หรือว่าเป็นพวกแบบ เออ เหมือนเป็นสมุดหนังสือเก็บสะสมอะเนาะ ประมาณนี้เลยนะคะคุณผู้ชม นี่ มีให้ดูแบบเลือกเยอะมากๆเลย โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ backpack น่าจะใส่เป็นพวกของไอเทมหรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ โอเค กดคลิกไป เดี๋ยวเราเนี่ยลองไปสำรวจตรงอื่นบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชม มีเงินเยนให้เก็บด้วยนะคะชึบ เฮ้ย มี castle ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราลองไปสำรวจดู ข้างในนี้มีอะไรหรือเปล่าอะเข้าไปในน้ำพุดูซิ มันเหมือนจะมีข้างในด้วยนะคะ กระโดดสูงขึ้น เหมือนจะไม่มี น่าจะเอาไว้โชว์เฉยๆ บรรยากาศคือสวยงามมากๆ ต้องยอมรับเลยนะคะ นี่พอ rebirth แล้วน่าจะมาคลิกก็จะเยอะขึ้นด้วย ได้เงินมาทีละเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งเยน coming soon อันนี้ยังไม่ได้หรอ ยังเข้าไปไม่ได้นะคะ ต้องรอเร็วๆนี้เนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนบอสด้วยที่เราเนี่ยจะเรียกในส่วนของไอ้เจ้าตัว อ่าเขาเรียกว่าตัวละครของเราเนี่ยไปทำการโจมตีนะฮะ หมื่นหนึ่งแล้วว่าสองหมื่นสี่เป็นการปลดล็อกอีก โอเค ตรงนี้จะมีในส่วนของ อ๋อ เราสามารถใช้ชาร์จก็ได้นะคะ ในการปลดล็อกเนาะ เอ้ย เราไปเอาชาร์จมาจากไหนเนี่ยทำการโจมตีเหรอ นี่แน่ นี่แน่ โจมตีเข้าไปทีละหกสิบเจ็ดเป็นไงไอ้เจ้าเวจิต้า อือ เว้ยพลังโจมตีเราน้อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาทำการโจมตีทีหลังแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้อง rebirth ก่อน เพราะว่า rebirth นี่เป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะคะสำหรับใครที่เล่นเกมแนวนี้นะ ทุกคนจะรู้เนาะ อืม มากดคลิกกันรัวๆฮะ ปวดจนนิ้วหงิกไปเลย ต่อไปใช้ในส่วนของคลิกห้าหมื่นเลยนะคะคุณผู้ชม โอ้โห อันนี้ใช้ห้าร้อยเอง แต่เราค่อยสุ่มอันนี้อีกสักรอบนึง rebirth ได้ยัง สองหมื่นสี่พัน จะได้มาอีกสิบห้า rebirth โอเค แป๊บเดียวฮะ คุณผู้ชม กดคลิก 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 สองหมื่นสี่พันสาม โอเค rebirth ได้แล้วฮะ rebirth ไปเลยหนึ่งที มีเงินอยู่สามร้อย มีเงินอยู่สามร้อยแล้วนะคะ เราน่าจะต้องเก็บ โอ้โห ถึงหนึ่งพันน่าจะอีกนานก็ขอสุ่มสัตว์เลี้ยงอีก สักอันนี้เลยแล้วกันเนาะ เราสามารถ auto open ได้ไหม auto open ไม่ได้ฮะ Robux อีกเช่นเคย งั้นเราเปิดทีละตัวเลยแล้วกัน มา รอบนึง เออ ได้มาเป็นเวจิต้าระดับ common นะฮะ สามดาวเหรอ โอเค สุ่มอีกรอบนึง สุ่มเราจะใส่สัตว์เลี้ยงสี่ตัวนะฮะ โอเค เวจิต้าหนึ่งดาว แล้วก็รอบสุดท้าย เวจิต้าอีกหนึ่งนะคะคุณผู้ชม สามดาว สุ่มอีกสักรอบนึงแล้วกัน เราไม่อยากใส่ในส่วนของเจ้าโลคุเนาะ เฮ้ย ระดับ rare พิคโคโล สามดาว โอเค มางั้นเดี๋ยวเราเอาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเลยดีกว่าโอเคทุกคนมาหลังจากที่ไปใส่สวมสัตว์เลี้ยงแล้วนะคุณผู้ชมก็โอเคเลย ใส่ได้สวมใส่ได้ประมาณสูงสุดสี่ตัว แต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะได้ในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นต้องใช้ Robux ในการปลดล็อกเนาะ อืม อ่ะโอเค ประมาณนี้เลยจังหวะนี้ก็จะทำการเพิ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชม กดคลิกไปยาวๆเลยนะคะจังหวะนี้กดคลิกคลิกคลิก ต่อไปเนี่ยคือเราจะไปยังโซนใหม่ได้หรือยังอะอยากรู้มาก กระโดดได้กี่ครั้งสองครั้งนะคะ double jump ได้ หนึ่ง M clicks เราน่าจะไปตรงนี้ได้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง B clicks ตรงนี้จะเป็นโลก Pirate Docks นั่นเองนะคะ โอเค ก็ในส่วนของไอ้เจ้าพวกโลกพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นตามแต่ละอนิเมะเลยเนาะ เออ อย่างเช่น Pirate เนี่ยน่าจะเป็น One Piece นะคะ Purple Forest อันนี้ไม่มั่นใจ Shinobi นี่นารูโตะแน่นอน Spirit Society Star City นี่คืออ่าโจโจ้นะคะ Hero Academy นี่ก็คือในส่วนของ My Hero นั่นเอง Namek เป็น Dragon Ball นะคะ แล้วก็ Warrior City น่าจะเป็น Attack on Titan Hunter Kingdom จะเป็น Hunter x Hunter แล้วก็ Jujutsu Severs อันคือก็คือมหาเวทผนึกมารแน่นอนคุณผู้ชม โอเคแต่เราเนี่ยจะไปทำการคลิก โอ้โหหนึ่งแสนแล้วเนี่ยแป๊บเดียวเท่านั้นแสนสองหมื่นเรา rebirth ก่อนละกันรอบนึง โอเค กดคลิกสแปมไปนี่ ค่อยๆเยอะขึ้นแล้วนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวสุ่มอีกสักดาวหนึ่งแล้วกันตรงนี้เนาะเจ็ดแสนห้าหมื่นคลิกเหรอ ไฟว์ เอ็ม star อืม เราสุ่มอันนี้ก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้เนี่ยก็น่าจะคูณจำนวน coin เยอะขึ้น เดี๋ยวดูสิ เราจะต้องใช้ rebirth เนี่ยอีกเท่าไหร่ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน K เป็นการ rebirth โอเคงั้นเราจะทำการ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน เลยละกันนะฮะ ชึบ อืม แบบนี้ก็ถือว่าสนุกนะคะคุณผู้ชม อืม อารมณ์คล้ายๆกันเลย ประมาณนี้เลยนะฮะ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันย่างสองแสนเจ็ดหมื่นหกพันแป๊บเดียวนะคะคุณผู้ชม แป๊บเดียวก็เก็บมาได้ก็เยอะอยู่พอสมควรแล้วเฮ้ย เรามีเงินอยู่พันห้าแล้วนี่นะ เดี๋ยวเราไปทำการอัปเกรดเพิ่มกันดีกว่าคุณผู้ชมเอ้ย มันนี่เลย มอเยน เออ โอเค มา rebirth ต่อ ชุบ อืม เรียบร้อยฮะ สองพัน ในส่วนของการอัปเกรดเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยก็จะค่อยๆเยอะขึ้นตามไปด้วยนะ โอเค แต่ว่าต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราทำการสุ่มอันนี้ก่อน สุ่มดาวรอบสุดท้ายนะคะ ใช้ห้าหมื่นในการสุ่ม เดี๋ยวเราสุ่มสักรอบนึง ชึบ ได้มาเป็นอิโนสุเกะระดับ uncommon เลยนะคะเฮ้ยโอเคอยู่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สุ่มอีกสักตัวหนึ่ง เป็นเนซุโกะระดับ uncommon เช่นกัน อุ้ยอุ้ยโอเค โอเคเอ้ย อันนี้คือก็สุ่มได้สี่ตัวเลยนี่นาเนาะ งั้นสุ่มสี่ตัวเลยแล้วกันฮะ เนซุโกะอีกหนึ่งตัว แล้วก็ในส่วนของรอบสุดท้ายนะคะ เราจะมาทำการเปลี่ยนเซตนี้ทั้งหมดเลย มา เนซุโกะ ต้องได้อีกสักตัวหนึ่งแล้ว ทันจิโร่ common เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราดูซิว่าค่า stat เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปเยอะหรือเปล่า หกจุดสาม คลิก โอ้โห เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยนะเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราใช้ในส่วนของเนซุโกะเลย ก่อนอื่นต้อง unequip ตัว unequip all ก่อน เออ อ่ะ โอเค แล้วก็ใช้ สามจุดหก โอเค มานี่เลย ชึบ อืม มาต่อ โอเคค่ะคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบวิธีการเล่น map ที่มีชื่อว่า Anime Clicker Simulator นั่นเองนะ ก็อารมณ์เนี่ยคล้ายๆกับ Anime Tappers เลย ก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเล่นแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาเล่นกันได้เลยเนาะ เดี๋ยวทำการทิ้งลิงก์ map เนี่ยไว้ที่ใต้คลิปเลย อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็โอ้โห ก็คือคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะอยากจะให้เรารีวิวเกมนู้นรีวิวเกมนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะรีวิวให้แน่นอนแต่อย่ารีบกันนะคะ ก็คือแบบคือแบบ Roblox เนี่ยมันมีแบบที่แบบว่าเราเนี่ยอยากไปอัดคือเยอะมากๆอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณหลายคอมเมนต์มากเลยเนาะที่แนะนำแบบมาให้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นให้แน่นอน เราไม่ลืมแน่นอนนะคะอ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกลับไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม